สวัสดีครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม Left 4 Dead Walking Dead นะครับ <laughs> เอาอีกแล้วเอามาปั่นมั่วรวมกันอีกแล้วเฮ้ยจัดการก่อนจัดการก่อน วันนี้เราจะมาทำภารกิจป้องกัน คุกจากฝูงซอมบี้นะครับผมนี่ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษอย่างเจควิสเกอร์มาด้วยนะครับนี่เป็นไงใช้ Star Wars ด้วยใช้ lightsaber อย่างเท่ไม่เอาไม่ต้องหน้าแล้วน่ากลัว เราเอาอาวุธก่อนเอ้ย อันนี้พวกเศษเดนครับยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
Reloading.
ไม้พายโอเค เก็บเบิร์ดก่อนครับโนเกียโนเกียรุ่นตำนานรุ่นตำนาน โนเกียรุ่นตำนาน อันนี้อะไร วิทยุนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพร้อมแล้วก็จัดการเลย
We have guns here.
นี่เรา เตรียมการไปก่อน ระเบิดครบยาครบโอเคกดเลยมา ดูกันว่าเราจะ
They're coming.
ป้องกันคุกนี้ได้ถึงกี่นาทีกันนะครับ <laughs> เต็มที่เต็มที่มา ลิกพวกเลมากินด้วยอันนี้เกนนะครับเกนนี่
I'm right behind you.
เกน ดูหน้าเกนดิเฮ้ยเกนหน้าเหมือนอยู่นะเฮ้ยสุดยอดสุดยอด ไหนโอ้โหยึดแค่ กินก่อนเลยระเบิด
Bomb out.
รอดูผลงานกันครับรอดูผลงานกัน ระเบิด ระเบิด ไม่ระเบิดที่วะ โอ้โหกระจายสาดเข้าไปสาดเข้าไป โอ้โหหมดฝูง โอ้ยทางนี้ทางนี้ สาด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 ยับยับยับ เสียงสะใจมาก เฮ้ยแทง เอาเลยเพื่อน
Grabbing a pipe bomb.
ต้องนั่งยิงมันจะได้เป้านิ่งๆ ตาย ไม่ดีแดกกูล็อก นักคอมเสียงนักคอมขึ้นนะ อันนี้ขึ้นได้ปะป้อม ขึ้นไปส่องขึ้นไปส่องดิสำรวจการอันนี้จากซีซั่น3นะครับคุกจากซีซั่น3อ๋อมี snipe ให้ด้วย สักหน่อยดิโอ้ย snipe เงาวับเลยเว้ย ไหนไหนไหน โอ้ยมันทำเหมือนมากเลยอะนี่ทางเข้าคุกนี่ ฟิลิกโอ้โห จะหมดไปเนี่ย มาเป็นเข้าแถวเลย การโอ้ชิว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  ไม่เยอะไม่เยอะชิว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  มันจะมาเยอะเรื่อยๆแน่เลย เรียบร้อย เอาแล้วมา สิอยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆมาเร็ว เฮ้ย ยิงยิงยิง โอ้ยพาย โอ้ย โอ้ย เร็วเร็วเร็วเพื่อนไปไหนมาวะ ยิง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  ยิงโดนเพื่อน โอ้โหที่มาเป็นกองเลย ไปไหนแทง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  โอเคตายพอดี เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โหสองทางนึกว่า World War Z มา มีก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห ซัดซัดซัด อยู่ที่สูงเนี่ยปลอดภัย โอเค3 ทีแล้ว โอ้ปีนมาได้ ยันก่อนยันยันยันก่อนยันก่อน กระสุนหมดก็ต้องลงไปเอากระสุนนะเนี่ย เฮ้ยแทงแทงแทงโอ้ น่ากลัว มึง โอ้ยเพื่อนแม่งยืนบังโอ้โหทางนี้เย็ดเค ไปไปไป โอ้โหชิบหายแล้วไม่ใช่ความคิดที่ดีแล้ว เดี๋ยวแทงขึ้นมาเหรอ ระเบิด ระเบิด โอ้โหกระจาย โอ้โหแม่งเยอะชิบหายเฮ้ยแทงแทงแทง โอเค เราลงก่อนเราลงก่อนกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ยชิบหายแล้ว โดนแล้วไหม หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ทางนี้มีวะโอ้โห ยังเยอะ โอ้โหมืดฟ้ามอดินมาก มึงตาย การ์ด โอ้โหที่ไม่น่าบอกน้อยเลย โอ้โห ยิงนี่ยิงเยอะ ไม้ดีกว่าไม้ดีกว่าไอ้ ไม้นี่จากเรื่องไอ้นี่ไอ้ Chain of the Dead Chain of the Dead สนุกมากนะเรื่องนั้น แฟนผมชอบมากเรื่องนั้น เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนล้มแล้วไอ้เหี้ยมันโดนท็อปโอ้ยจะหยิบระเบิด จะหยิบระเบิดอ้ายโอ้ยเพื่อนไปหมดแล้วเดี๋ยวเอาลูกซองดีกว่าปืนกลน่าจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โห มืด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 ทำไมมืดขนาดนี้ ลูกซองลูกซองลูกซองโอเค หนีเข้าคุกหนีเข้าคุกหนีเข้าคุกโอ้โหในคุกก็เยอะ กินยาก่อน เฮ้ยกินขนมกินขนม โอ้โห เยอะจังวะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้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 เกณฑ์ตายเกณฑ์ตายเกณฑ์ล้มแล้วเกณฑ์ล้มแล้ว โอ้ยเพื่อนตายหมดเพื่อนตายหมด เหลือเราคนเดียวโอ้ยโอ้โห แทงก็มา ยิงต้านไว้ยิงต้านไว้50 นัด50 นัด ไหนแท้งเดี๋ยวเรารอฆ่าแท้งก่อนนะครับเราค่อยออกจากนอกคุก ไม่งั้นไม่ไหวแน่โอ้ยโอ้โหอยู่นี่ หนีก่อนหนีแท้งก่อนหนีก่อน อ้ายออกได้ไหมวะออกได้ออกได้ออกได้ ยายา
Need these.
โอ้โห เตรียมยาไว้เลย มาไอ้แท้งกูไม่กลัวหรอกไม่ยันมึงหรอกมา ติดกำแพงติดกำแพงตาย มา มาเยอะมาเยอะชอบชอบชอบมา สาด โอ้ยมาแล้วแทงมาแล้ว โอ้ยตู้เสื้อผ้า ไม่มีใครซักเสื้อหรอกไอ้เหี้ยตอนนี้โอ้ย กินยากินยากินยา โอ้ยสองตัวสองตัว ตายตาย โอ้ยโอ้โห6 นาทีครับผมสำหรับวันนี้โอ้ยฆ่าไป1,000 กว่าตัว ก็ไม่ไหวจริงครับเกินต้านทานถ้าใครอยากจะร่วมสนุกนะครับผมมาเล่นด้วยกันก็ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม อยากหาเพื่อนเล่นอยู่พอดี ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะไว้เรามาล้างแค้นกันใหม่ได้แค่6 นาทีแทบร้องไห้โอ้โหแต่เยอะจริงๆรับไม่ไหวจริงๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะผมแล้วก็ Subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้นะผมเดี๋ยวเราจะลง short ลง reel ลงคลิปไว้บ่อยๆแน่นอนนะครับผมจะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าขอบคุณครับ